สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ปลุกพลังวิเศษในตัวคุณ ช่องที่จะปลุกพลัง ที่อยู่ในตัวคุณ ที่หลับไหลให้ตื่นขึ้น ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งและเข้มแข็ง เพื่อก้าวไปสู่ข้างหน้า ด้วยความมั่นคง ทั้งด้านอารมณ์และจิตใจ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง คุณดีกับเขา อย่าไปคิดว่าเขาจะดีกับคุณ อย่าคาดหวังว่าทุกความหวังดีของคุณจะได้รับการตอบแทนกลับมาเสมอ โลกนี้ไม่แฟร์และใจคนไม่ได้มีเหตุผลเสมอไป การที่คุณเป็นคนดีไม่ได้หมายความว่าใครก็ได้ ควรได้รับความดีจากคุณ บางคนเห็นความดีของคุณเป็นสิ่งมีค่า แต่บางคนเห็นมันเป็นของตาย อย่าเสียเวลาเสียใจหรือเสียความรู้สึกกับคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณเลย การเลือกที่จะดีกับใครควร มาพร้อมกับสติ ไม่ใช่แค่ความรู้สึก คุณต้องรู้ว่าใครควรได้รับและใคร ควรถูกปล่อยผ่านไป ความดีของคุณมีค่าแต่อย่าให้มันตกไปอยู่ในมือคนผิด จงรู้จักเลือกคนให้ถูกก่อนจะให้ใจ อย่าคิดว่าความดีจะเปลี่ยนคนใจร้ายให้กลายเป็นคนใจดีได้ เพราะบางครั้งต่อให้คุณทุ่มเทแค่ไหนเขาก็ยังเหมือนเดิม คนบางคนไม่ได้ต้องการความรักของคุณ เขาแค่ต้องการใช้คุณจนกว่าคุณจะหมดประโยชน์ จงอย่าหลอกตัวเองด้วยคำว่า เขาอาจจะเปลี่ยนได้ เพราะในบางกรณีคนที่ควรเปลี่ยนอาจเป็นเราเอง เปลี่ยนจากการพยายามให้ใจใคร เป็นการให้ใจกับตัวเอง เพราะคนที่ควรได้รับการดูแลก่อนที่สุด คือตัวเราเอง อย่ากลัวว่าจะไม่มีใครรักเพียงเพราะคุณหยุดดีกับคนที่ไม่เห็นค่า จงกลัวว่าคุณจะไม่เหลือใจไว้รักตัวเองเลยต่างหาก จงรู้ว่าความรักและความดีไม่ใช่ของแจกฟรีให้กับทุกคน มันควรจะมีคุณค่าและควรมอบให้กับคนที่คู่ควร เท่านั้น อย่าฝืนดีกับใครถ้ามันทำให้คุณรู้สึกแย่กับตัวเอง เพราะความรู้สึกของคุณสำคัญไม่น้อยไปกว่าใครทั้งนั้น ถ้าเขาไม่เห็นความดีของคุณอย่าทำให้มันหายไปแต่จงรักษามันไว้ เพื่อใช้กับคนที่รู้คุณค่าในอนาคต เราไม่ได้เกิดมาเพื่อให้ทุกคนพอใจ แต่เราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ว่า ใครคือคนที่เหมาะกับเรา และใครที่ควรถอยห่าง อย่าเสียเวลาอย่าเสียใจ กับคนที่แค่ผ่านมาแต่ไม่เคยคิดจะอยู่ อย่าลืมว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้ยังมีอีกมากที่มองคุณด้วยความชื่นชม ในขณะที่คุณมัวแต่เสียใจเพราะใครบางคนที่ไม่เห็นค่าในตัวคุณเลย หยุดพิสูจน์ตัวเองกับคนผิดและหันกลับมาพิสูจน์ความรักที่คุณมีให้ตัวเอง อย่าดีจนลืมดูแลหัวใจของตัวเอง อย่าดีจนหมดแรงจะยิ้มให้ตัวเองในกระจก เพราะสุดท้ายแล้วคนที่อยู่กับคุณไปตลอดชีวิตก็คือ ตัวคุณเอง จงดีต่อผู้อื่นแต่อย่าลืมดีกับตัวเองด้วย อย่าหยุดเป็นคนดี แต่จงเลือกให้เป็น และอย่าลืมว่า คุณเองก็สมควรได้รับสิ่งดีๆ เช่นกัน หากทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ส่งต่อคลิปนี้ให้กับคนในครอบครัว และคนที่คุณรัก เพื่อที่เขาจะได้รู้ว่า คุณรักเขาจริงๆ ขอบคุณครับ